BTS Go Around วันนี้ออกเดินทางไปด้วยกันกับทริปทำบุญวันเข้าพรรษา เดินทางง่ายใกล้ บี ที เอส เริ่มต้นความเป็นสิริมงคลกันที่ บี ที เอส สถานีสะพานควาย เข้าซอยพหลโยธิน สิบห้า เดินไปไม่ไกลครับ ก็จะถึงวัดไผ่ตัน วัดเก่าแก่แห่งเดียวในย่านสะพานควาย อายุกว่า สองร้อย ปี ที่หมายแรกของการเดินทางในวันนี้ จุดธูปเทียนไหว้พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรจำลองเก่าแก่ ที่หล่อขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ในวิหารจตุรมุขกราบขอพรเสริมบารมีให้มงคลกับชีวิต จากพระพี่น้องทั้ง ห้า องค์ ตำนานแห่งพุทธเบญจภาคี ชมภาพกิจกรรมฝาผนังพุทธประวัติอันงดงาม ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ด้วยการลงรักประดับมุก เสร็จแล้วไปถวายสังฆทานพร้อมด้วยน้ำดื่ม จะช่วยเรื่องเงินทองให้ไหลมาเทมา เงินทองหมุนเวียนได้คล่องมือ ชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนดังสายน้ำไหล มีจิตใจที่สะอาดเหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ อิ่มบุญกันแล้วก็มาอิ่มใจกันต่อ ไม่ไกลจาก บี ที เอส สถานีสะพานควาย แวะไปร้าน Bonci คาเฟ่น่ารักที่หลายคนยกให้เป็น Favorite Place ด้วยสไตล์การตกแต่งร้านที่มีกลิ่นอายสแกนดิเนเวียน ผสมผสานความเก๋จากยุค Mid Century อีกหนึ่งความเก๋ของร้านคือการผลัดเปลี่ยนงานอาร์ตหลากหลายรูปแบบจากศิลปินไทยและต่างชาติ สับเปลี่ยนมาแสดงให้ทุกคนที่ชื่นชอบได้เสพผลงาน พร้อม special menu ที่ create ขึ้นใหม่โดยเฉพาะ ยิ่งช่วงนี้กระแส art toy fever มาก ๆ ที่ร้านก็มีแสดงให้ทุกคนได้เยี่ยมชม และอุดหนุนผลงานจากศิลปินอีกด้วย ปิดทริปกันแบบอิ่มท้องไปต่อกันที่ บี ที เอส สถานีอารี ไปกินติ่มซำกันที่โกปีฮาฟพรามร้านติ่มซำเจ้าดังจากชลบุรี ที่ขยายสาขามายังอารีซอย สอง เด่นด้วยการดึงเสน่ห์บ้านเก่าอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี มาตกแต่งสไตล์ไทยโบราณ จีนร่วมสมัย ให้มีบรรยากาศหรูหรา สมฐานะร้านอาหารใจกลางเมือง พร้อมเสิร์ฟหลากหลายเมนูพรีเมียม ที่มีเฉพาะสาขาพรามเรียงแถวกันมาให้ได้สั่งแบบจุกๆ กินไปชมบรรยากาศสวยๆไป จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีก BTS Go Around เที่ยวง่ายๆ One Day Trip ไปกับ บี ที เอส